สวัสดีครับ หลังจากอัปเดต ล่าสุดนะครับ ก็มีการ เพิ่ม อุปกรณ์เข้ามาอย่างหนึ่งนะครับ ทุกคน <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกัน ผมว่ามันโอเคอยู่นะ มันมีขายอยู่ตรงร้านเกียร์นะครับ แล้วก็ชื่อของมันคือ เดี๋ยวซื้อไว้ก่อนนะครับ Magnifying glass นะครับ ก็คือกระจกส่องนั่นเองนะ อันนี้มันขายกันในราคาน่าจะ M หนึ่งนะ ผมไม่ชัวร์นะครับ ผมซื้อมาละ แล้วก็ พอเราได้มาหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ทุกคน Magnifying ตัวนี้นะครับ ซื้อมาอันนึงเนี่ยมันน่าจะส่องได้ 10 ครั้งนะครับ ตอนนี้ผมส่องไปหลายครั้งแล้ว นะครับ ก็การใช้งานก็ง่ายๆ ก็แค่เราส่อง ตรงนี้แล้วเราก็เดินไป ตรงนี้คือเพื่อนๆของเรานะครับ ที่เขาเล่นกันแล้วเขาก็จะใครที่ส่องไว้มันก็จะมีราคาบอกนะ เดี๋ยวเราไปที่สวนเราดีกว่า สวนเราผมส่องไปเบื้องต้นแล้ว อย่างต้นลิลลี่ต้นนี้ละกันผมจะส่องต้นลิลลี่ต้นนี้นะครับ ตรงนี้ไม่มีราคานะ ผมส่องไปครั้งหนึ่งปั๊บ มันขึ้นราคามาบอกนะครับ 4,898 เอ้ย อันนี้ดีนะครับ สามารถเช็คราคาได้นะครับ อาจจะดีสำหรับคนที่อยากจะขโมยด้วยนะครับ ว่าขโมยไปแล้วมันจะคุ้มไหมนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดูสวนของเราตอนนี้ว่าเรามีอะไรที่มันแพงบ้างนะครับมาดูกันนะครับ ตอนนี้ผมส่องต้น Elephant Ear คือต้นหูช้างนะครับของผมตอนนี้ติด 1 2 3 4 5 6 7 7 สถานะก็จะราคาอยู่ 24,000 ล้านนะครับ ต้นทานตะวันลุงนะครับ ตัวนี้ก็ Sunflower นะครับ ติดแค่ 1 2 3 4 5 6 6 สถานะ ตอนนี้อยู่ที่ราคา 5,200 ล้านนะครับ ดูลูก sugar apple ลูกนี้ 1 ติดแค่โกนะครับ 1 2 3 4 5 5 สถานะราคา 6,000 ล้านนะครับ แล้วก็ ตัว Ember Lily ตัวนี้ 4,000 ล้านนะครับ มาดู lilac เราบ้าง lilac เรามี lilac ลุงอยู่ 2 ต้นนะ ผมส่องไปละ ต้นนี้ ราคา 11,000 ล้านนะครับ ต้นเดียวเลยนะ ต้นไม่ได้สูงมาก ต้นนี้ ราคา 17,000 ล้านนะครับ ทุกคน อันนี้ติด 1 2 3 4 5 6 7 8 8 สถานะ แล้วมาดูต้นนี้กัน ต้น <laughs> Moon lemon ของเรา 7,900 ล้านอยู่นะทุกคนเนี่ยติด3สถานะเอง อันนี้เดี๋ยวรอติดสถานะเยอะๆก็จะราคาแพงขึ้นนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปส่องของเพื่อนบ้างนะครับ ของเพื่อนมีใครที่ต้น แพงๆบ้างอันนี้ของคุณธรรมโอนะครับ คุณธรรมโอ เลยกดไลค์คุณธรรมโอหน่อย โอเค คุณธรรมโอดอกนี้ดอก honeysuckle ทุกคน ราคา 56,000 ล้านอันนี้ติดกี่สถานะ1 2 3 4 5 6 7 8สถานะนะครับของคุณ ที่คุณเขาส่องไว้นะ มีอะไรที่เขาส่องไว้อีกอันนี้เขาไม่ได้ส่อง อันนี้คุณทาโมโอเขาไม่ได้ส่องนะแต่เราขอส่องหน่อยละกัน ขอส่องคุณทาโมโอหน่อยนะตัวนี้ โอ้400นะครับ ขออนุญาตส่องเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูสวนของคุณแทนสวนของคุณแทนคุณแทนมีต้น ดูต้นนี้หน่อย Elephant Ear หูช้างนะครับราคา477 ล้านนะครับ มีอะไรอีกที่แพงๆของคุณ แทนมีต้นเรนโบว์ตัวนี้นะครับเป็น moon melon นะครับ ราคา 1,971 ล้านโอ้ติดหลายฐานะอยู่แต่ลูกเล็กนะครับ มีอะไรอีก ต้นนี้ราคา 23,000 ล้านนะครับต้นหูช้างเป็นแค่ระดับโกนะของคุณ แทนโอเค อันนี้ส่องหรือยังส่องอันไหนบ้างโอเคของคุณแทนน่าจะมีแค่นี้ แล้วก็มาดูบ้านของคุณ อันนี้คือ คุณแทนมี2หลังเหรอ <laughs> อันนี้อีกหลังหนึ่งนะครับของคุณแทนมี2 ID นะคนนี้คือ เดี๋ยวมี2สักอันหรือยังเนี่ยมี2ต้นนี้ 200,000 200,000ก็ส่องเหรอ <laughs> คุณแทนนะครับคุณแทนส่วนนี้เนี่ยเป็น บ้านเด็กของเขานะนี่คือบ้านหลักนี่ราคาตรงนี้ โอเค เอ้าหมดแล้วนะครับมีเพื่อนเรามีเล่นกันอยู่ตอนนี้3คน โอเคนะครับอันนี้ก็เป็น ไอเทมนะครับที่ผมว่ามันโอเคสำหรับเราจะส่องนะครับแล้วก็ มาดูตรง นี้นะครับ Harvest Shop ตรงนี้ ตอนนี้คือมันจะมีไอ้ตัวนี้ให้เราซื้อได้นะครับ เนี่ยตัว Summer Seed Pack เนี่ย เราสามารถซื้อแล้วก็เอาไปเปิดได้นะครับ ตรงนี้ด้วยนะ ลิลลี่ตัวนี้คือเข้ามาใหม่นะครับ ตัว Traveler Fruit Seed ด้วยเข้ามาใหม่เป็นระดับ DY แล้วก็สเปรย์ที่เป็นสถานะ Burn นะครับ น่าจะอ่านว่า Burn Burn นะครับ แล้วก็มีกล่อง Oasis กล่อง Oasis ตอนนี้มันจะมี อันนี้คือน่าจะตกแต่งบ้านนะครับ ที่เข้ามาแล้วก็มีไข่ด้วย ไข่ของ meerkat นะครับ Sand Snake Sand Snake งูทะเลทรายนะครับ มี อันนี้ Axolotl หรือเปล่า ตัวนี้เป็นมา ไฮชิตมาเกาแล้วก็สุดท้ายเป็น frog นะครับเป็น frog ความสามารถอะไรยังไงตรงนี้มันดูไม่ได้นะ เดี๋ยวค่อยไปสุ่มแล้วก็ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีแฮมสเตอร์ด้วย แฮมสเตอร์เป็นระดับ mythical นะครับ สถานะยังไงไม่ชัวร์นะ น่าจะได้จากกิจกรรมตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็ มาดูตรงนี้ด้วย ให้อะไรมาเปลี่ยนแปลงไปบ้างไหม เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิม ไม่รู้ว่าเพิ่มอะไรเข้ามาไหมนะครับ ก็ใครอยากจะรู้ก็มาทำกิจกรรมแล้วกันนะครับ โอเคเราเฮ้ยมีคนเข้ามา เราไปดูบ้านคุณอูโซก่อน คุณอูโซเพิ่งเข้ามา โอเค อันนี้คือของคุณอูโซ คุณอูโซส่องอะไรไปบ้างส่องต้นเฟยเจานะครับ115 ล้าน ขอเข้าไปดูหน่อย ขอเข้าไปส่องหน่อย มีต้นนี้243 ล้านนะครับ ต้น Rosy Delight นะครับ ของคุณ อูโซ มีอะไรอีก มีอะไรที่ส่องไว้บ้าง ที่น่าส่อง มี Rosy Delight ของคุณ อูโซนะครับ 2,258 ล้าน โอเค อันนี้คือถือว่าเป็นไอเทม ที่ดีในระดับหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตรงขาเพิ่มเติมเฮ้ยใครมา ใคร Paradise Egg มาเราซื้อไปก่อนนะครับทุกคน Paradise Egg มานะครับ ซื้อไว้แล้วก็ มาดูตรง craft นะครับ มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างมาดูกัน ตรงนี้ไม่เปลี่ยนนะ ส่วนตรงนี้นะครับ มีให้เรา craft นะครับ ก็จะเป็น peace lily อะโลเวล่า แล้วก็เอากล้วยมา กวนนาบาน่านะครับ นะมีเพิ่มมา 3 อัน ส่วนตัวนี้ก็ น่าจะยังเหมือนเดิมเป็น craft เหมือนเดิมนะครับตรงจุดนี้นะ โอเค ทุกคนก็ เดี๋ยวส่วนกิจกรรมนะครับที่มีเข้ามาเนี่ยมันก็จะมี เรามาดู shop ตรงนี้แล้วกันนะครับ ตรงนี้ยังเหมือนเดิมนะครับ ตัว Exotic Summer Seed นะครับ ยังมีเวลาขายเหมือนเดิม แต่ตัวนี้เป็น Premium Oasis Egg ที่อยู่ในกล่อง ก็ใครอยากจะสุ่มก็มาลองสุ่มได้โอกาสได้ ตัวดีๆ จะได้มารีวิวนะครับ โอเคนะครับ ก็ น่าจะมีอัปเดตแค่นี้ เห็นหลายๆคนที่เป็นสตรีมเมอร์เขามาอัปเดต เรื่องของ ตัวอะไรนะ สัตว์เลี้ยงที่จะเข้ามาใหม่ที่จะเป็นธีมไดโนเสาร์อะไรพวกนี้ผมก็ไม่ชัวร์ว่าจะเข้าตอนไหนนะครับ แต่ที่เข้ามาอัปเดตวันนี้ ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ทุกคน โอเคนะครับ ถ้างั้น ผมมารีวิวแค่นี้ครับ สวัสดีครับ